วันนี้อาหารเช้ามื้อสุดท้ายของเราที่โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ตการ์ดแล้วนะคะ อาหารเช้าเขาก็ดีทุกวันนั่นแหละค่ะ โอเค คงต้อง say คำว่า bye bye ค่ะ 4 คืนผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะ ถึงวันเวลาที่พวกเราจะต้องเช็คเอาท์กลับบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ สัมภาระพร้อมทุกอย่างพร้อม ขอบคุณห้องพักที่หลับที่นอน พวกเราก็นอนหลับสบายที่นี่นะคะ เดี๋ยวลงไปเช็คเอาท์กัน ที่โรงแรมฮิลตันสตุ๊ตการ์ดประเทศเยอรมนีค่ะ bye bye ห้อง 409 โรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ตการ์ดประเทศเยอรมนีนะคะ พวกเราจะไปเช็คเอาท์แล้วค่ะ 4 คืนนอนที่นี่ก็นอนหลับดีสบายนะคะ วันนี้พวกเราจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ นี่ค่ะเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์ตรงนี้แหละค่ะ reception แล้วก็ส่วนนี้ก็คือล็อบบี้ นี่ค่ะ ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอินสตุ๊ตการ์ดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เดินออกมาด้านนี้ ฝั่งนี้ ถ้าใครอยากจอดรถด้านนอกก็จอดริมถนนนี่แหละค่ะ ถนนนี้จอดฟรีนะคะ ไปค่ะ พี่เบนซ์จอดรออยู่ฝั่งโน้น ตามพวกเราไปค่ะ เช็คเอาท์ออกมาจากโรงแรมเดินมาที่รถนะคะ เก็บสัมภาระขึ้นรถค่ะ เดินนะคะ เตรียมตัวเดินทางต่อไป ตามพวกเราไปค่ะว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ วันนี้เราจะขับรถจากเมืองสตุ๊ตการ์ดประเทศเยอรมนีไปที่เมืองบาดแฮเรนไอป์ โดยหลังจากที่เราขับรถออกจากตัวเมืองสตุ๊ตการ์ดแล้ว ก็จะไปเข้าถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 8 มุ่งหน้าไปที่เมืองคาร์ลสรัวประเทศเยอรมนี หลังจากนั้นก็จะมีทางแยกออกไป แล้วก็ขับตรงไปยังเมืองบาดแฮเรนไอป์ประเทศเยอรมนีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ